มาพี่น้องมา ต้มปลาดุกนาใส่น้ำปลาแดกพี่น้องเด้อ อาหารอีสานบ้านเฮามื้อนี้ กินจะเหนือจะไข่อะไร กินปลาดุกปลาแดกนะพี่น้อง มาพี่น้องมา เอากราบสวัสดีครับผม พ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกๆ ท่านครับ ทุกผู้ทุกคนเช่นเคยคือเก่าได้อพี่น้องเด้อ พี่น้องทางใกล้ พี่น้องทางไกล ต่างประเทศหรือว่าในประเทศก็ดี สุหม่องสุบ่อนเนาะพี่น้องเนาะ สุเกียรติสุมุม กลับมาพ้อกันคือเก่าแล้วครับ กับบ่าวแดกพี่น้อง บ่าวแดกมาแล้วพี่น้อง มื้อนี้ได้มากินฝากพี่ต้นน้องกับต้มน้ำปลาแดกใส่ปลาดุกพี่น้อง ต้มปลาดุกใส่น้ำปลาแดกแม่นล่ะ โลหนึ่งพี่น้อง ตัวน้อยๆ บ่เอาตัวใหญ่ดอก กินก็ไล่หัวไปเลยพี่น้อง ซ้ำนี่ล่ะ มาเด้อพี่น้องเด้อ มาลุยกันเลยเฮา เขาเฮา ไปซีมกันนะ บ่ได้ซีมเลยพี่น้อง แม่บ้านเฮ็ดให้ มันคือสุดยอดเลยบัดนี้ กันนะ บักพริกใส่นิดหน่อยกันนะพี่น้อง เพิ่มสีสันจักหน่อยกันนะน้องพี่น้องเนาะ เพิ่มสีสันจักหน่อยนะ แล้วบักพริกเจ้านี่ก็เผ็ดเผ็ดเดี๋ยวจะกินบักหยองเลยพี่น้องเด้อ อย่าบักหยองเลย กับบักพริกบักไผ่ได้ห้อง พริกขนาดนี้บักพริกเจ้านี่พี่น้อง ใส่ซ้ำนี่เลยพี่น้อง กินหลายๆ บ่ได้เผ็ด เอามาเด้อพี่น้องเด้อ ลุยเลยเฮา น้ำยาบ่มีพี่น้อง น้ำยาเบิดแล้ว บ่ต้องเติมดอก โดนเติมแล้วครับ ปีละคลิป คลิปละปี จวด บ่าวแดกหมดเลย ปลาดุกนาเลยพี่น้องเลย ลืมถั่วหน่อยมา ใส่หัวให้พี่น้อง มักเล่มอย่างนี้ บ่าวแดงมักกินหัวปลาดุกอย่างนี้เลย บ่าวแดกกินยำก้างเลยพี่น้องมื้อนี้ โอ้ คักคัก ปลาดุกนาเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นปลาดุกเลี้ยงเด้อ พี่น้อง ปลาดุกนามาเฮ็ดคลิปเนี่ยมาสั่น โอ้ย รายการเลยพี่น้อง บ่าวแดงรอจังหวะนี้อยู่ หัวอนุญาตไว้นี่เด้อพี่น้องเด้อ บ่าวแดกสิเล็มอยู่ กินแล้วสิเล็ม มักเล็ม มักเล็มหัวปลาดุกตัว จักเป็นหยัง คักขนาด มันดีขนาดพี่น้อง ไปกินกับอันบักถั่วก็สิแซ่บคัก คักคัก ข้าวเที่ยงบ่าวแดก แต่ละมื้อจังซี่แหละพี่น้อง ข้าวเที่ยงก็เป็นข้าวแลงไปเลยเด้ บ่าวแดกก็ได้
จ้า
เอา นะฮะ เสือโคร่งพี่น้อง เสือโคร่ง เสือโคร่งอยู่บ้านอยู่เด้อพี่น้องเด้อ เอฟซีบ่าวโขงกับเพิ่นบ่ได้ไปไสมาไสเด้อพี่น้อง เพิ่นอยู่บ้าน คักนะ โอ้ คักคัก เอา โอ้ย พี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายๆ พี่น้อง โอ้ย ในบางลีลาพี่น้อง คนไทยมันใจดีดอก มันให้อภัยกันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ น้องขอโทษนะพี่น้องเนาะ โอ้ คัก ข้าวสิบ่ติบแล้วพี่น้อง นัวดีขนาดปลาแดก น้ำปลาแดกพี่น้อง เข้ากัน เอา เข้ากันขนาดพี่น้อง กินเพื่อความบันเทิงนะพี่น้องเด้อ อย่าว่าบ่าวแดกตะเกาะตะกาม สายบ่าวแดกเขากินสิแหละครับ แซ่บคักเพิ่นไหม ปลาดุกกำลังดี บ่ตัวน้อยบ่ตัวใหญ่ พอดีพอดี ตรงหัวมันจะเล่มพี่น้อง ตั้งนี่ เข้าไหม เกือบเบิดดิบ อันนี้ที่บ่าวแดกจ่งไว้เหลืองๆ เนี่ย มัก มันจะติดอยู่หัวพี่น้อง มักนี่แหละ มักของผมเนี่ย เจียงตับ แซ่บคัก ปลาดุกนาไหม มันดีขนาด แซ่บคักพี่น้อง โอ้ คักคัก เอาเนาะพี่น้องเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวพอส่ำนี้แหละครับ คันกิริยาท่าทางของบ่าวแดกบ่สุภาพ พูดจาบ่เหมาะสมอันใดก็ขอโทษขออภัยได้เพิ่งเด้อ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้แหละครับเนาะ พบพ้อกันมื้ออื่นเช้าเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ โอ้ คักขนาด